ก็ไม่แน่แล้วแต่
มันคงไม่ห้าวฮะมันคงไม่ห้าวขนาดนั้นหรอกมั้ง
ห้าวดิ
มาคนเดียว
มา
มาคนเดียวยังจะแยกไปอีกเหรอ
ได้หาปะเนี่ยหรือไม่ได้หา
หาดิ
หาหา
อ๋อไอ้เหี้ยพูดเหมือนไม่หา
มึง คือมึงชื่อกูเล่นขอบวงอ่ะได้สไนหนึ่งปุ๊บคุมหลังหนึ่งแล้วค่อยๆไป
ไม่ถ้าเล่นขอบวงมันก็ ไม่มีปืนดีไปสู้เขาไง หวังว่าจะมี airdrop มาตกที่ขอบวงให้เราเก็บหรอ
มึงจะเอาสักเต็มแม็กขนาดไหนวะ
โอ้โหมันก็ดูสภาพเมื่อกี้ดิมีปืนพกอ่ะยิงสู้เขาได้ไหม
เอาก็เราตายกันไงกระโดดลงมามันก็ต้องทำใจแล้ววะ ชีวิตที่สองเนาะ
เหี้ยแล้วแบบลงปาดหน้าเลย
ลงมาโชคดีนะกูได้เก็บหนึ่งศพแบบปืนสั้นอ่ะมันคงอายหน้าดูอ่ะ ไอ้เหี้ยเจอปืนยะเจอปืนสั้นฆ่าเอ้ย
โอ้โห กู กู ไอตัวนั้นกูก็ยิงไปเยอะแล้วมั้ง
เออมันก็ยิงไปเยอะไงเหี้ยปืนมันเกาะเต็มตัวเลยนะกูยิงปับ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 ไม่เข้าเลยนะ ลุมยิงกันยิงกันสองอ่ะแสดงว่าเกาะมันต้อง แน่นจัดอ่ะ แล้วปืนสั้นเนี่ยไม่ไม่มีของอะไรเลยนะ
หลอด หลอดสอง หลอดที่สาม
อยากเล่นลูกซองว่ะ ระยะประชิดอ่ะ
เฮ้ยลูกซองลูกซองหนึ่งนัดหนึ่งศพเลยนะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงถ้าเขาใส่เกาะก็อย่างอย่างน้อยต้องสามอ่ะ แต่ว่า
เฮ้ยซองแดงกูซองแดงกูนัดเดียวเลยนะ
เนี่ยแต่ว่าต้องมันต้องใกล้ใกล้ๆอย่างนี้ไง เนี่ยแปดลูกต้องเข้าตัวอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันช้าแต่มันแรงอ่ะแต่ว่าถ้าถ้าฝั่งตรงข้ามเขายิงเรารัวๆยิงไม่โดนเลยคือ จบเหมือนกันอ่ะ
เบอร์สามนี่เขาคนไทยใช่ป่ะ
ไม่รู้เขาไม่ได้ยินเราหรอกเราไม่ได้เปิดนี่
ทักทายเขานะถ้าผู้หญิงถ้าผู้หญิงแต่เราคุยด้วย
อ่ะพวกมึงก็ทักทายเขาดิกูคุยไม่ได้
น่าเกลียดมาก ทำตัวเป็นคนดีออก stream
stream ไหนกูไม่ได้ stream
อ่ะยังไม่ได้ stream หรอ
มันยังไม่ได้ stream เลย
อ๋อ
กะจะ stream ขี้เกียจแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์สามสวัสดีครับ
ไหนเปิดฟังเสียงดิ ไม่ได้ยินเสียงเลยวะ
<laughs> ก็เขาไม่พูด
อะไร เอาใครกระโดดวะกูเหรอ
เออ โอ้ยโดดเลยโดดเลยถ้าจะลงนะโดดเลย
แค่เบอร์สามมันแยกไปแล้ว
นะเหมือนกับเหมือนก็เหมือนเห็นป่ะกูบอกแล้วมีก็เหมือนกับไม่มี
เหมือนใครอ่ะ ก็เหมือนเหมือนตอนที่เราเล่นวันนั้นอ่ะ
เออก็แบ่งสองทีมไง
เออตัวละครลับ
แล้วเป็นไงอะแล้วเป็นไงอะ
ชนะไง
ก็ไม่ลงเหมือนเดิม
เออเป็นเป็นไงอะรู้สึกยังอ่ะเหมือนตอนที่ตัวเองเล่นตอนนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมีคน
หืม
ทำไมจะไม่รู้ ก็กูพาชนะหนึ่งเกมไง
รู้สึกยัง
พวกมึงไปตายกันเองอะ
มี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 
ไหนอะ
เออแล้วอีกอีก
มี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 
แล้วอีกตาหนึ่งอ่ะไม่พูดถึงเหรอตาที่มึงไปตายคนเดียวอ่ะ
โอ้กูโดนลุมเฉยๆ
เฮ้ยมันจะเถียงอะไรกัน เร็วเร็วเร็วมาเอามาหน่อย
เอามันหน่อยอะไรกูอยู่ไหนเนี่ย
ล้มแล้วตัวหนึ่งล้มแล้วตัวหนึ่ง
โอ้มีเยอะมีเยอะ เฮ้ย
เออเออกูรู้
มีตัวสีแดงอ้อมอ้อมไปอ้อมไป
กูมีลูก เฮ้ยกูโดนกูโดน
อยู่ในบ้านเหรอ เข้ามาดิอยู่ในบ้านน่ะที่มึงหนีมาเมื่อกี้
ไม่รู้
เนี่ยบ้านเนี้ย
เร็ว มึงมา <laughs> มึงมารวมกลุ่มกันก่อน
ก็รวมกลุ่มมึงอะไปไหนกันนะกูกูจะรวมกันอยู่เนี่ย
กูมาหาไอ้เก่ง
นั่นแน่มันอยู่ในบ้านอ่ะ
เออเออกูมาช่วยเก่งอยู่ มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันมีข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ทำไมเสียงตีนมันอยู่รอบๆวะ
นี่ไงกูเอาจะ
มันยังมีอีกตัวหนึ่ง
เหมือนอยู่ข้างบน
มีสองตัวมีสองกูกูเก็บไปหนึ่งตัวแล้วน่าจะอยู่บ้านใดนั่นไงนั่นไง
ออกมาได้แล้ว
มึงเห็นไหมน่ะ
เออเห็นแล้ว
โอ้ยเหี้ยเลย
ลงไปแล้ว ทำไมเสียงตีนยังอยู่วะ เก่งเก่ง
โอ้ปืนเฮ้ยมันยังมีอีกตัวหนึ่ง
เออ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เหี้ย
บ้านไหนวะมีตั้งสิบกว่าบ้านไอ้เหี้ย
บ้านนี้ บ้านนี้บ้านนี้ เอ้ย เสียงมันบั๊กเหรอ
ไม่บั๊กหรอก รูดให้หมดนะนี่ถิ่นสีเหลืองเลยนะเนี่ย
ว่าเราเราแยกกันแล้วเนี่ย
แยกไหนกูอยู่ใกล้ฮอเนี่ยเผื่อมันมาหลอยฮอเนี่ย
เก่งเก่งมามามาหามันมา
กูว่าเราหาปืนก่อนดีกว่าไหมกูไม่มีกระสุนเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ไงนี่ไง ประเด็นมา
ใครยิงกันวะ
ข้างล่างข้างล่างรอมันสายเสื้อ นู่น
เป็นแม่นัดสุดท้ายพอดีสัตว์เอ้ยเกือบ
นี่ไงลมลมคู่ เอานะ
กระสุนเหลืออยู่แหละ นักไฟ เก็บครบยังหมดยัง เรียบยัง
เงียบแล้วเงียบแล้ว
ฮัลโหลใครใครเล่นใครเล่นเทามานี่
มันถิ่นเหลือง
มาเอามาเอา
ฮะ
มาเอากระสุน
เทา อะไรคือเทาวะ
กระสุนเทาอ่ะ
อ๋อกูฟังเป็นเทา
กระสุนขาวหรือเปล่า
เทาเทา
เออกูก็ฟังเป็น เทายังไงวะ
น้ำตาลอ่ะน้ำตาลอ่ะ
เออ <laughs> โอ้โห
เออ เออมึงก็พูดน้ำตาลดิ
สับ <laughs>
ไอ้เหี้ยกูกระสุนอ่ะที่กูรู้นะมันมีเขียวมันมีขาวมันมีน้ำตาล
เพี้ยนหมดเลย น้ำตาล
มีฟ้าแล้วก็มีแดง
เออ
นี่เหี้ยกูโยนทิ้งเลยดีกว่าไหมพวกมึงไม่ต้องเอากันเลยไหม
ก็มึงพูดไม่รู้เรื่องอะไอ้เหี้ย
กูโยนทิ้งเลยพวกมึงไม่ต้องเอาละ
คนเหี้ยอะไรจาก
กูโยนอยู่ได้แหละ
จากขาวเรียกเป็นเทาจากน้ำตาลเรียกเป็นเทามึงเอาไงแน่เนี่ย
เออตอนแรกก็หมายถึงขาวใช่ไหม
เออพอพอกูเข้าใจว่าเป็นขาวมึงก็กลายเป็นน้ำตาล เอาใจมึงไม่ถูกแล้วนะ อืมคนเรียกเทากูก็สาเรียกเทาตาม
อ่ะ
เออ ผิดผิดผิด ไปดิไปดิวงมาแล้วไปนั่นก็ได้ไปนั่นก็ได้
นั่งเด้ครับนั่งเด้
เมื่อไหร่จะบินเนี่ย
วันนี้มันยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
คือมึงจะให้วงมันจี้ตูดให้ได้ก่อน
เออ มึงต้องโทษในนั่นอ่ะ
เออไปเก็บ airdrop ไปเก็บ
มันเงียบกูเลย
airdrop
เออ
airdrop ก่อน airdrop นั่นนั่นเห็นไหมมันกำลังจะลงแล้ว
เป้าหมายชัดเจน
เออโอ้โหเฮลิคอปเตอร์สามลำจะไปเก็บ airdrop เย็ดเค
เฮ้ยลงแล้ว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 
ไหนอ่ะ
มึงเห็นในแผนที่ไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหดูดูดู
เออให้
มันเร็วเร็ว
ให้มันแย่งให้มันแย่ง
ไอ้กระสุนปืนกูยังไม่มีเลยนะ
ปืน
กูมี
มึงก็เอา
อะไรอีกอะ
ปืน
สองก้อนแรก
กูมีลูกซองกับ กับลูกกระสุนอีกเก้าลูกเองนะ
อะไรวะ
กูบอกแค่นี้แหละ
เบอร์ ลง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 
โธ่
เบอร์สามแล้วมันห้าวจังวะ เฮ้ยไปอัปเกรดก่อนยังได้เลยเนี่ยถ้าเกิดช้าขนาดนี้
เอาไหนอะมันยังไม่ตกลงมาเหรอ
มีฮอมา มีฮอมาใช่
เฮ้ยมันมีฮอมามีฮอมา คุมคุมคุม
ยิงคู่มันก่อนยิงคู่มัน ไปแล้วมันเอามันไม่เอาแล้วมันไปแล้วเฮ้ยมีรถมาอีกตัวระวัง
กูเก็บปืนก่อนแล้วกัน
เชี่ยถอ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 ย
โอ้โหหลายคันเลยว่ะ
ไปไปอัปเกรดเถอะไม่ต้องเอาหรอก
เก่งเก่งกูพาส้นตีนมาหามึงแล้ว
เฮ้ยกูบวกอยู่พวกมึงไปไหนกันเนี่ยเพื่อน
กูโดนลุมอยู่สองตัวใจเย็นดิ มีอีกสองตัวต้นไม้มีอีกสองตัวที่ต้นไม้
เฮ้ยมีอีกมี
มีอีกมีอีก
ไหนวะ
เฮ้ย
เออเสียงตีนเสียงตีนมันอ้อมหลังมันอ้อมหลัง
เสียงตีน
ล้มแล้วล้มแล้ว เฮ้ยโดนแฮ็กโดนแฮ็กโดนแฮ็ก
เออ
หิวอยู่กูหิวอยู่
มีอีกมีอีก
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ไอ้เหี้ยมันเก็บปืน มันขับรถไปแล้วมันขับรถไปแล้ว
มันเอา มันเอาอาก้าแฝงมา
เฮ้ยมันขับรถมามันมันจะมามันจะมามันจะมา
เฮ้ยใครใครขึ้นฮออ่ะ
พวกมัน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 
ใครขึ้นฮออ่ะ เฮ้ยเข้าบ้านก่อนไหม
กูเข้ามาหลบในบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยโดน โดนแฮ็ก
เนี่ย
กูบอกว่าไปอัปเกรดก่อนก็จบแล้ว
เออ
เกาะไม่มีเลยกูอะไม่มีเกาะเลย
ใครล่ะ
กูหมดแล้วนะเกาะกูหมดแล้วนะ
นี่มัน
ก็บอกแล้วของยังไม่มีเลย
ตีนเลยวะ
ใครหิวเนี่ย
ไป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 เก็บตามศพมันอะไปเก็บตามศพมันเก็บตามศพมัน
มาป้ามามามา มารวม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 กันไว้
เนี่ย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 ออกมาเก็บศพพวกมันอะที่เรายิงยิงอะ
นั่นมันยังมีรถอยู่เลยน่ะ
โอ๊ย
โดน โดนไปโดนไปหนึ่งทีดิ
รถมันจอดแล้วมึงก็ยิงมันสิ
จอดตรงไหนวะ
มันจอดแล้วมันจอดแล้ว
เมื่อกี้มันจอดอยู่เองเมื่อกี้มันจอดนิ่งๆตั้งนาน
เฮ้ยเหลือเหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะใครจะเอาก็เอานะ ปากู
เก่งเก็บไปยังอ่ะ
กูพอละไอ้ใครใครใช้
เฮ้ยมีมีกล่องเขียวกล่องเขียวมามามา
โอ้โห
เหี้ยเฮ้ยไวเหลือเกิน
พร้อมไหมพร้อมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซุ่มก่อนกูซุ่มก่อนกูซุ่มก่อน
พร้อมก็เหี้ยแล้วเอาปืนที่ไหนมายิง
เอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลยไปเลย แต่เอาเอาแบ่งเลือดให้กูด้วยแบ่งเลือดมากูด้วย
เฮ้ยกูจะโดนชนนะดิเฮีย
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้รถเฮียนี่มาอีกแล้ว
ดูให้กูด้วยนะ
จะดูยังไงอะรถมันจะมันกะจะชนอย่างเดียวเลย
เมื่อกี้มึงบอกว่าเดี๋ยวมึงซุ่มก่อน
วุ่นวายวุ่นวาย
เฮ้ยปืนไฟว่ะ
เอา
เดี๋ยวกูเก็บมาแล้วกัน
เก็บมาเถอะเก็บมาเถอะ เฮ้ยเก่งมีตัวกำลังมาหามึง
ไหน
ไม่ใช่ที่มอไซค์ ที่มองเป็นคน
อ๋อ มาเดี๋ยวเอากรอบไปคนละอันมานี่มานี่
มาดิ
ทิ้งมาดิ เฮ้ยปืนแต่ง
โอ้โหมึงจะให้กูทิ้งที่โล่งเลยเหรอ
เอเคใครวะ
มาดิก็วิ่งมาดิ
มึงใจเย็นๆดิเฮ้ยเอ้ย
มึงช่วยสามัคคีกันสักตาหนึ่งได้ไหม
เอาเอาปามาเอาดิ
นั่นนะเออไป
เฮ้ยเฮ้ยมีรถมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมึงก็ขยันจริง
กูทิ้งแล้วนะกูทิ้งไว้แล้วนะ
เออกูเก็บแล้วกูกำลังฮิวอยู่เนี่ย
เออเออกู เฮ้ยเอาเอาทิ้งมาสิเขาให้คนละอัน
นี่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 
มึงเกินงบอ่ะ
เกินงบอะไรล่ะ
นี่ไงกูบอกกูทิ้ง
มึงเขาทิ้งอยู่
เออเออ
มึงก็เก็บดิ
ข้างๆตีนมึงเนี่ยเออ
เออเก็บแล้ว
เอ้ยไปไปอัปเกรดป่ะไป
จะไปอัพเหรอไปไปก็ได้
เออ
จะเหลือพอให้อัพหรือเปล่า
มีอยู่มันยังไม่เปิดเลยอันเนี้ย
อ๋อ
เอาเบอร์สามมาหาเราแล้วเหรอ <laughs> น่าจะไปไม่รอด
เย็น กูลืมไปแล้วนะว่ามีมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยไอ้เบอร์สามมันได้ยิงว่ะ
ยิงบอท
เฮ้ย เจอกระสุนฟ้าเก็บให้กูด้วยนะ กูใช้ปืนไฟ
ใคร
กระสุน
ใครใช้กระสุนเทาบ้างเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย โอ้ยเฮียนี่ยิงใครไม่ยิงยิงกู
เฮ้ยข้างบนอีกแล้วข้างบนอีกมาแล้ว
ทำไมกูไม่ได้เลยวะ
ไอ้เฮีย นี่ยิงกู
ปะปะ
ไป airdrop อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีอีก
ตายแล้ว
เอาเฮียมายิงให้ครับ
มันเป็นใคร
ไม่ใช่บอทด้วยอยู่ๆก็เดินโง่ๆมา
ไป airdrop อีกอันนึงเหรอ ไปดิปะ อยากอยากปะทะก็ไป
มึงลบมึงมึงลบ mark หน่อยดิมึงลบ mark กันหน่อยดิ mark แค่คนเดียวพอ วุ่นไปหมดแล้วน่ะ
มาดิ มาดิ
ก็วิ่งไปอยู่เนี่ย
เออเฮ้ยกูยังไม่ได้เก็บอันนั้นเลยนี่หว่าแป๊บนึง
อ๋อ มึงหิวไง มึงหิวเกินจนลืมเก็บไง
เฮียก็มันมายิงกูให้กูทำไง
เอาไง
มึงจะไปมึงจะไปตรงไหนกันเนี่ย
อ๋อไหนบอกไหนบอก ไหนมึงบอกว่ากำลังวิ่งมาไง
ใครกูเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไอ้ทวนไง
กูซุ่มให้อยู่
คือมันมันพูดว่ามันพูดว่าให้กูกำลังวิ่งไปแล้วคือให้กูวิ่งไปคนเดียวไปเป็นตัวล่อ แล้วมันก็ขึ้นไปอยู่ข้างบน
มีเฮ้ย
กูไม่ไปหรอกไอ้เหี้ย
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเรื่องมันเปลี่ยนเรื่องมันเปลี่ยนเรื่อง เฮ้ยมีคนขับรถอยู่ตรงนี้
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหลังกูมาคุ้มกันกูคนนึง ใช่ปะนี่ไงรถ
อ๋อฮอ
ยิงแม่งเลยได้ยิงแม่งได้เลยนะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอ้ยนั่งกันเต็มคันรถนั่งกันเต็มคันรถ
ฮอมันจอดข้างหลังพวกมึงอ่ะ
เฮ้ยมันมีคนลงมา
เฮ้ยมีคนโดดลงมา
เออล่วงไปหนึ่งตัวมันโดดโดดมาล่วงไปหนึ่งตัวแล้วกูแอบอยู่
เก็บเก็บไปสองอุ้ยอุ้ยกูไอ้เหี้ยมันขึ้นบนหลังคามา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สอง
โอ้โหสามสี่ตัวเลยเหี้ย
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย ชุบให้เก่งก่อน
สุดท้ายพวกมึงก็ไปช่วยกูไม่ได้กูอยู่บนหลังคาอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเอาฮอมาปุ๊บมันกระโดดมาสามสี่ตัวเลย
โอ้ย เรียบร้อยไอ้สัส
มันตีเดียวกันมันแปดตัวเลยมั้งเนี่ย
ก็ใช่ไงก็กูบอกแล้วมันโดน
เฮ้ยทำมันไม่ตายสักตัวเลยเหรอวะ
ก็บอกแล้วมันไม่ใช่มันมันมันเหมือนกับมันมันมาด้วยกันอ่ะมึงเข้าใจปะ
กูว่าเราเล่นเป็นสายจู่โจมอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยได้สอง เนี่ยเนี่ยไล่สองตัวเมื่อกี้แม่งแม่งแม่งวิ่งมาด้วยกันมายิงกูด้วยกันแล้วแทนที่ยิงกันเองแต่วิ่งมายิงกู
อะไรวะ กูสาซุ่มกำลังจะซุ่มเลยเฮีย
สายซุ่มกูว่าสายซุ่มน่าจะไม่รอดว่ะดูทรงแล้ว
ทำไมจะไม่รอดกูเก็บได้ต้องเยอะเนี่ยเจ็ดศพเนี่ย
เก็บเยอะแล้วชนะไหมอ่ะ
อ้าวแล้วจะเอายังไงวะฮะ
มึงซุ่มตอนแรกมึงบอกกูว่าเอ้ยกำลังไปแล้วอยู่ๆกูเดินไปคนเดียวไอ้เหี้ย
เอาก็มึงอยากได้มึงก็เอาไปดิกูจะได้คุ้มกันให้ไงก็ผิดตรงไหนเนี่ย
แต่มึงไม่พูดไง
ก็บอกตรงๆก็บอกตรงๆเลยว่าเก่งเป็นตัวล่อให้กูหน่อยเดี๋ยวกูรอรอคิวให้กูจะได้เอ็มวีพี
เออมึงพูดอยู่กูกำลังเดินไปพอดูอีกทีมึงขึ้นบนหลังคาแล้วให้กูไปคนเดียว
เอาก็ถูกแล้วนี่
<laughs> มันยอมรับแล้ว มันยอมรับแล้วเก่ง
กดกดกด